ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงของเราวันนี้ก็ดูกันแบบ random เช่นเคยนะครับ การดูแบบ random คือเปิดมาเจอคลิปนี้ดูได้เลยไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่ต้องย้ำกันทุกครั้งเช่นเคยเผื่อท่านที่มารับชมครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่าเราดูดวงกันแบบภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้ ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญมากๆในชีวิตโดยเด็ดขาดนะครับ ขอให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทาง หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นพอนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายกันมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้น ในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยนะครับ ผมอยู่ประเทศไทยนะ ติดต่อมาในเวลาทำการจะตอบให้ค่อนข้างเร็วตอบให้ตามคิวในแต่ละวันเลยนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อท่านใดไปก่อน จะไม่มีการทักทายติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ ท่านต้องเป็นฝ่ายติดต่อหาผมเองตามช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะครับ ส่วนท่านที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเคยได้รับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากจะเรียนเชิญให้มากด subscribe ช่องนี้ไว้กดติดตามช่องนี้ไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไง เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไง ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอเค มาเข้าเนื้อหากันเลยนะ วันนี้คุณได้ไพ่ แปดดาบ Eight of Swords อืม ไม่ต้องกลัวแปดดาบ ปัญหาใดๆที่เคยมีจะคลี่คลาย สอง ดาบ Two of Swords เออ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณเองว่าคุณจะเลือกเดินทางไหนอย่างไรนะครับ ห้า เหรียญ Five of Pentacles อาจจะมีความยากลำบากบ้าง แต่ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ ชัดๆ Wheel of Fortune เนี่ยโชคดีกำลังมานะ คุณจะเป็นที่รักของผู้คนน่ะ แล้วก็ เก้า เหรียญ Nine of Pentacles คุณขยันขันแข็งทำงานทำการ แล้วก็เรียกว่าไม่ค่อยยุ่งเรื่องใคร อ่ะ เรียกว่าเป็นข้อดีที่คุณไม่ไปก้าวก่ายเรื่องของคนอื่น แล้วก็ สอง ถ้วย Two of Cups ใครๆก็รักคุณ คุณเป็นที่รักของคนทั่วไปนะครับ แล้วก็ เจ็ด ดาบ Seven of Swords เออ คุณมีความรู้เท่าทันผู้คนอีกต่างหากนะ เออ Four of Cups สี่ถ้วย The Chariot อืม การพบปะผู้คนจะนำพาโชคดีมานะครับ สองเหรียญ Two of Pentacles คุณบริหารจัดการชีวิตได้ค่อนข้างดีมากเลยนะเวลานี้ แล้วก็อัศวินถ้วย Knight of Cups ใครๆก็อยากเข้าหาคุณนะอยากมาผูกมิตรแบบนี้ดีจัง The Fool ในสายตาคนอื่นคุณมีความสุขโอเคมาขยายความกันนะครับวันนี้ คนรอบข้างมองคุณเป็นคนยังไงก็ต้องเท้าความจากใบแรกแถวแรกเลยว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะตกอยู่ในภาวะที่ เคย มืดมนมาก่อนเคยเรียกว่าใช้ชีวิตแบบมีปัญหามากบ้างน้อยบ้างไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนดีทางนั้นก็ไปไม่ได้ทางนี้ก็ไปไม่ได้ดูมืดแปดด้านไปหมดอะไรแบบนี้แต่โชคดีอยู่อย่างที่คุณยังมีทางเลือกและคุณสามารถตัดสินใจผ่านอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาได้ด้วยตัวคุณเองคุณเลือกทางเดินของตัวคุณเองและโชคดีคือคุณเลือกถูกทางนะครับ ไม่ว่าที่ผ่านมาจะประสบปัญหาใดๆมีความยากลำบากใดๆอยู่คุณผ่านมาได้ฝ่าฟันมาได้พ้นวิกฤตมาได้จะด้วยดวงส่วนหนึ่งแล้วก็ความสามารถของคุณอีกส่วนหนึ่งแบบนี้ทำให้ผู้คนเรียกว่ามองคุณในแง่ดีนะครับ คุณจะมากับดวงส่วนหนึ่งแล้วก็มากับความสามารถอีกส่วนหนึ่งดังกล่าวนะดวงดีด้วยเก่งด้วยแบบนี้ คนรอบข้างมองคุณเก่งมากคนรอบข้างมองคุณเป็นคนขยันขันแข็งมองคุณว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณขยันขันแข็งทำงานทำการทำนี่ทำโน่นเยอะแยะไปหมดหลายท่านมีงานหลายอาชีพหรือมีกิจการมีกิจกรรมหลายอย่างแบบนี้งานหลักงานรองงานเสริมงานอดิเรกเยอะไปหมดแบบนี้นะครับคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตส่วนตัวจนไม่มีเวลาไปก้าวก่ายชีวิตใครนี่ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งพูดง่ายๆภาษาบ้านๆคือไม่ยุ่งเรื่องใครก่อนแบบนี้เป็นเสน่ห์ของคุณอีกอย่างหนึ่งที่ผู้คนเขาจะชอบมากเลยนะ คนทั่วไปคนปกติทั่วไปส่วนใหญ่จะรักคุณนะครับคนที่ไม่ได้มีอคติเนี่ยเขาจะรักเขาจะชอบคุณมากจะชื่นชมคุณมากเรียกว่า มีความนับถืออยู่แล้วก็บางทีบางคนอาจจะมองคุณเป็นต้นแบบชีวิตอยากมีชีวิตแบบคุณเลยแบบนี้เป็นไปได้นะนอกเหนือจากความสามารถของคุณคุณยังมีจิตวิทยาที่ดีมีความรู้ลึกๆที่ดีอ่านใจคนออกแล้วก็รู้ทางหนีทีไล่รู้เท่าทันผู้คนแบบนี้ใครมาแบบไหนคุณอ่านออกอ่านขาดนี่ก็เป็นจุดเด่นจุดแข็งของคุณอีกอย่างนะครับทำให้คุณมีชีวิตค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็เอาตัวรอดมาได้เรื่อยๆนอกจากดวงดีมีความสามารถแล้วการรู้เท่าทันคนทำให้คุณสามารถปกป้องตัวเองจากคนที่ไม่หวังดีได้อีกด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็คุณก็ใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆใครมาไม่หวังดีก็จะพ้นทางไปเองแบบนี้เพราะคุณไม่เล่นด้วยคุณรู้ทัน ดีนะครับเป็นข้อดี คุณจะมีโชคดีมากถ้ามีการเดินทางเกิดขึ้นหรือพบปะผู้คนเป็นประจำการที่คุณทำงานส่วนตัวเยอะแล้วแต่ถ้าแบ่งเวลาไปพบปะผู้คนบ้างอะไรแบบนี้บ้างเท่าที่จำเป็นพบปะในเชิงสร้างสรรค์ พูดคุยต่อยอดเรื่องกิจการการงานแบบนี้อะไรแบบนี้จะนำโชคดีมาให้คุณแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวก็ยังนำโชคดีมาให้ได้เลยนะครับดวงคุณจะอยู่นิ่งๆไม่ได้จะเป็นดวงของคนที่ต้องมีความ active มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลาเดินทางแล้วมีโชคถ้าอยู่นิ่งๆมันจะเงียบๆเหงาๆสักหน่อยแบบนี้ คุณบริหารจัดการชีวิตได้เก่งในสายตาคนอื่นเขามองว่าคุณเป็นยอดมนุษย์เลยหรือเปล่าเออมีสองมือเท่ากันทำไมคุณทำอะไรได้เยอะแยะในแต่ละวันในแต่ละเดือนคุณมีผลงานออกมามากมายถ้าเป็นคนที่มีโปรเจกต์ใดๆเรียกว่าคุณก็เป็นจอมโปรเจกต์เป็นเจ้าโปรเจกต์เจ้ายุทธภพในแวดวงของคุณถ้าคุณทำงานอิสระค้าขายคุณก็เป็นคนที่มีลูกค้ามีคนนิยมชมชอบมากมายหรือแม้แต่คุณที่ทำงานประจำเพื่อนร่วมงานก็จะมองคุณด้วยสายตาชื่นชมปนทึ่งว่า คุณบริหารจัดการเวลาได้ยังไงเนี่ยวันๆงานท่วมงานล้นมือแต่คุณเอาอยู่คุณบริหารได้แบบนี้เก่งนะครับในสายตาคนอื่นเขาชื่นชมคุณมาก คนส่วนใหญ่อยากมาผูกมิตรกับคุณอยากเข้าหาคุณอยากมาใกล้ชิดคุณอยากมารู้จักคุณให้มากขึ้นหลายคนอาจจะอยากมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยซ้ำเอานี่ไม่ได้พูดเล่นไม่ได้แซวกันขำๆนะครับเรื่องจริงนะหลายคนเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งคุณมีวิชาความรู้คุณมีความสามารถเออเขาอยากจะอยากมาเรียนรู้การใช้ชีวิตจากคุณเรียนรู้ว่าคุณใช้ชีวิตยังไงบริหารจัดการเวลายังไงมีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าแบบนี้เออถ่ายทอดวิชาให้หน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้เป็นไปได้นะครับหรือถ้าไม่ขนาดนั้นอย่างน้อยที่สุดก็คือมีความอยากจะเข้ามาแบบเป็นการผูกมิตรนะคุณเป็นคนที่ใครๆก็มองมาด้วยสายตาเป็นมิตรเสียเป็นส่วนใหญ่แต่ส่วนน้อยถ้าจะเป็นคนที่อคติที่ไม่ชอบคุณก็เรื่องของเขาไม่ต้องไปใส่ใจคนส่วนใหญ่ชอบเราก็ดีแล้วนะครับประมาณนี้วางตัวตามสบายได้เลยซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณเป็นแบบนั้นคุณจะวางตัวตามสบายแม้คุณจะทำงานเยอะทำงานมากแต่คุณยังมีเวลาพักผ่อนเป็นการส่วนตัวคุณยังสามารถแบ่งเวลามาพักผ่อนมาทำกิจกรรมบันเทิงเริงใจส่วนตัวได้หรือแม้แต่งานของคุณนั่นแหละที่จะเป็นความสุขที่เติมไฟเติมฝันให้คุณอยู่ตลอดเวลาคุณทำงานด้วยความสุขมีความสุขรักในงานที่ทำแบบนี้แล้วก็เรียกว่ามีชีวิตที่จะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างดีอย่างมั่นคงนะครับในทุกๆย่างก้าวของชีวิตส่วนใหญ่คุณจะมีความสุขน้อยครั้งที่คุณจะทุกข์ใจหรือมานั่งเศร้าแทบจะไม่มีเพราะในอดีตคุณเคยเจอประสบการณ์แย่ๆหรือประสบการณ์ไม่พึงประสงค์มาจนคุณจับทางได้แล้วว่าเศร้าไปก็ไม่เกิดประโยชน์เออเอาเวลามาแก้ปัญหาดีกว่าแล้วก็คุณรู้ดีว่าปัญหาใดควรจะใช้วิธีใดในการแก้ไขแบบนี้คุณรู้เท่าทันแทบทุกอย่างในชีวิตคุณแล้วตอนนี้ทำให้คุณเป็นอิสระจากปัญหาทั้งปวงและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขประมาณนี้นี่คือตัวคุณเองและสิ่งที่สายตาคนรอบข้างมองมานะครับคุณเป็นคนที่เก่งขยันขันแข็งไม่ยุ่งเรื่องของใครก่อนเป็นที่พึ่งพาได้แล้วก็น่าคบหาน่ามาเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นคนที่ดูมีความสุขตลอดเวลาแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบวันนี้นะครับว่าไพ่มีอะไรอยากบอกหรือไม่อย่างไรมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบเน้นๆโอ้โหราชินีถ้วย ใบนี้มาตอกย้ำชัดเจนว่าคำทำนายของเราวันนี้มากันถูกทาง คุณเป็นคนน่ารักนะครับ ความราชินีถ้วยไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ใบนี้พลังงานรวมหมายถึงคนที่น่ารัก ใครๆก็อยากเข้าหาเป็นที่น่าทนุถนอม หรือแม้แต่เรียกว่าเป็นคนที่ nice เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่ดูมีมีความเป็นมิตรสูงมาก ใครๆก็อยากเข้าหานะครับ แล้วก็ดูมีชีวิตที่สมบูรณ์ perfect ในสายตาคนอื่น เพราะฉะนั้นรักษาความเป็นตัวคุณไว้ให้ดี คุณจะมีความสุขความเจริญไปอีกยาวนานตราบเท่าที่คุณรักษามาตรฐานชีวิตของคุณไว้แบบนี้นะครับ สบายใจได้เลยนะ คนรอบข้างมองคุณดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ